เอาละครับคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับวันนี้ก็เป็นเวลาประมาณเอ่อบ่ายสี่นะครับเกือบเกือบละก็วันนี้จะมาถ่ายอะไรแบบขำๆเล่นๆนะครับแต่ว่ามันก็สอดแทรกไปด้วยสิ่งที่มันอยู่ละแวกบ้านนะครับก็ช่วงนี้นะครับอ่าบูมก็ออกวิ่งเป็นกิจวัตรประจำวันที่แบบเริ่มวิ่งเข้าไปทุกวันเริ่มเข้าเส้นทุกวันจนมันจะอยากจะไปวิ่งมาราธอนแล้วเนี่ย
วิ่งมาครึ่งปีแล้ว
มึงวิ่งมาครึ่งปีแต่มึงไม่เคยออกไปวิ่งโหมขนาดนี้ไงโหมโรงไม่อยากว่าโหมโรง
ทำสถิติ
ทำสถิติโอเคก็วันนี้ครับเป้าหมายหลักในการถ่ายคลิปเราก็คือเส้นทางวิ่งของละแวกบ้านเราเนี่ยจากแต่ก่อนมันเป็นธรรมชาติใช่ไหมแต่นี้มันเริ่มแบบเริ่มพังเริ่มพังนะฮะเพราะว่าแบบมันเกิดจากความมักง่ายคุณผู้ชมเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับซอยบ้านผมนะครับเพราะว่ามันมีการก่อสร้างนะครับมากขึ้นแต่ว่าบ้านผมไม่ได้ทำอย่างนั้นนะก็คือหลักๆนะครับขยะเนี่ยมันเริ่มเข้ามาในซอยบ้านผมแบบงงๆนะก็คือมันเกิดจากการที่มีรับเหมาก่อสร้างหมู่บ้านนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็มันก็แอบเอามาทิ้งคุณผู้ชมเคยเห็นไหมเป็นที่โล่งๆแล้วมันก็แอบเอาขยะมาทิ้งจนแบบมันมันพังไปหมดอย่างแรกเลยคือ ไอ้เรื่องปัญหาจอดระหว่างซอยอะไรเงี้ยเริ่มจอดกันเยอะมากขึ้นนะครับบางคนก็แบบจอดไม่หลบลืมบ้างอะไรบ้างนะครับบางทีรถสวนไปสวนมามันก็สวนยากนะครับอย่างแรกเลยคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับไอ้ซอยข้างหน้าผมเนี่ยมันเป็นซอยที่แบบเขาทำใหม่นะครับเขาทำใหม่แล้วก็เจ้าของที่เนี่ยเขาก็ไถนู่นไถนี่ไถนั่นนะครับแล้วก็อยู่ๆเนี่ยก็มีคนเอาขยะมาทิ้งนะครับปกติตอนซอยเนี่ยมันจะเป็นซอยที่แบบรถน้อยมากนะครับคุณผู้ชมครับก็คือมันจะไม่มีรถนะครับแล้วก็พอทำถนนเสร็จปั๊บเนี่ยมันจะมีรถมาวิ่งมากขึ้นคือแต่ก่อนข้างหน้านี่จะเป็นป่าป่าทั้งหมดเลยนะครับป่าแบบโอ้โหป่าโหดจัดเลยนะฮะแล้วก็แบบธรรมชาติดีขยะไม่มีแต่ตั้งแต่แบบเริ่มมีหมู่บ้านโครงการแถวนี้มานะครับคือ คือคุณผู้ชมเข้าใจป่าว่าการที่เออแม่งจะทิ้งขยะตามพวกโครงการหมู่บ้านเนี่ยแม่งต้องจ้างรถมาขนเว้ยและไอ้พวกเคี้ยเนี่ยแม่งเขาเรียกว่าไงอะมักง่ายคุณผู้ชมเข้าใจป่ะแม่งไม่จ้างแบบเทศบาลมาขนขยะอย่างบ้านผมผมจ้างนะคุณผู้ชมจะไม่เห็นขยะแถวบ้านผมเลยนะครับไม่มีนะครับเพราะว่าผมจ้างว่าขยะก่อสร้างเนี่ยต้องจ้างขนทิ้งเท่านั้นคุณผู้ชมเข้าใจป่ะจะไม่มีการแบบเอาไปแอบไปทิ้งแถวนี้ไม่มีนะครับ วันนี้จะมาถ่ายนะครับว่ามันเน่าขนาดไหนนะครับคุณผู้ชมครับไอ้นี่อะไรเอ้ยเข้าบ้านลูก โอ้โอ้ โอ้มาโกงใส่เรา เข้าบ้านเข้าบ้าน อ่ะอันนี้ตัดมาที่ครึ่งซอยนะครับคือปกติเนี่ยพวกเนี้ยมันไม่มีเว้ยนะครับมันไม่เคยมีมาก่อนไอ้รถที่แบบแปลกๆแล้วก็เอ่อบรรดากองขยะพวกนี้นะครับ มันไม่เคยมีเว้ยมันเป็นป่าดีๆนะครับที่แบบมันสร้างออกซิเจนให้ให้เราเวลาตอนเช้านะครับคุณผู้ชมเคยเดินผ่านเวลาตรงที่มันเป็นป่าเยอะๆไหมตอนเช้าๆมันจะเย็นชื่นใจนะครับ บางทีแบบหน้าหนาวเนี่ยหนาวเลยแต่ว่าเนี่ยสภาพมันก็แบบ เริ่มเน่านะครับเริ่มเน่าไปทุกวันทุกวันนะครับโดยเฉพาะข้างหน้าเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูข้างหน้านะครับ คุณผู้ชมเริ่มเห็นยัง นะว่าเฮ้ยแถวบ้านผมแม่งเกิดอะไรขึ้นเห็นไหมแต่ก่อนตรงนี้มันตรงนี้มันจะเป็นป่าล้วนๆนะครับจะไม่มีขยะแบบนี้นะครับเลย แม้กระทั่งตอนที่แบบทำถนนสักปีหนึ่งเนี่ยตอนทำถนนสักปีหนึ่งนะมันก็ยังไม่เป็นแบบนี้นะครับแต่ว่าปัจจุบันคุณผู้ชมเห็นไหม มันมันเกินเยียวยามากนะครับแล้วมันไอ้พวกเนี้ยมันเพิ่มภายในเวลาแค่ไม่กี่วันนะคือสมัยก่อนนะตรงเนี้ยเราเดินไปตลาดง่ายมากนะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรที่มันเน่าแบบนี้จากตอนนี้เนี่ยเดินไปเนี่ยมีขยะขยะแบบเหม็นเน่าแล้วนะบูมนะมันไม่ใช่ขยะก่อสร้างอย่างเดียวนะครับบางอันเป็นขยะแบบของกินเงี้ยเออเอาขยะสดมาทิ้งนะครับเนี่ยบ้านหรูๆของเขาเนี่ยตอนแรกเป็นบ้านหรูมากนะครับแล้วก็วิวตรงนี้มันจะเป็นป่าคือเขาจะสงบมาแต่ตอนนี้คืออะไรเนี่ย เน่าไปหมดนะครับแล้วขยะพวกนี้งอกเร็วจริงๆนะครับตั้งแต่มีหมู่บ้าน มีโครงการมีอะไรแปลกๆนะครับคนก็แห่กันมาทิ้งตรงเนี้ย นะไม่ใช่แค่ซอยเดียวนะแม่งเป็นกันหลายซอยมากแม่งเป็นกันลืมนะครับแต่ซอยนี้ผมเดินมาง่ายสุดไง ผมก็เลย มาถ่ายคุณผู้ชมเห็นนะครับว่าเกิดเชี่ยอะไรขึ้น มีลูกขนุนเนี่ยเออขนุนเน่าเงี้ยเอามาทำสากเลยนะฮะรองทงรองเท้ากระจกนู่นนี่นั่นนะครับแม้กระทั่งอะไหล่รถยนต์ตรงนู้น นะไม่รู้ใครไปชนบ้าอะไรมานะครับแม่งเพียบเลยเนี่ยคือแทนที่จะเป็นซอยไว้สำหรับบรรยากาศดีๆขับผ่านนี่ถ้าคุณผู้ชมขับผ่านตอนฝนตกนี่แบบกลิ่นแม่งยิ่งกว่านี้นะครับกลายเป็นซอยขยะไปแล้วนะครับคือกูตั้งชื่อบ้านว่าบ้านขยะแม่งผมแค่ประชดเว้ยเข้าใจป่ะผมแค่ประชดว่าเออแบบบ้านมันเคยแบบแย่มาก่อนใช่ไหมเราทำให้มันดีขึ้นเว้ย แต่ไอ้เหี้ยนี้แม่งคือแบบ อยู่ๆแม่งคนอื่นก็ประเคนสิ่งนี้มาให้คือแบบ what the fuck มากแล้วก็ตอนเช้าจะมีคนมาทิ้งนะตอนดึกๆค่ำมืดๆหน่อยนะจะขนมาเป็นคันรถแบบรถข้างหน้าก็จะขนมาทิ้งกันเรื่อยๆนะครับซ้ายมือก็จะมีแบบหนองน้ำเน่าๆเนี่ยตรงนี้เน่ามาก เนี่ยเหม็น นะครับคือน่าจะกลิ่นเข้าบ้านนู้นละมั้งผมว่า แม่งทำลายกันชิบหายไว้วอดนะครับคือผมก็ต้องมาบ่นเข้าใจปะถ้าไม่บ่นมันก็แบบคือกรุงเทพก็เคยมาขนขยะไปรอบหนึ่งนะบูมนะใช่ไหม แล้วก็เป็นแบบเนี้ยคือคือมีมีมีเทศกิจของกรุงเทพเทศบาลเทศบาลไม่ใช่เทศกิจเทศบาลมาขนไปแล้วนะครับก็ก็กลับมาอีกนะครับสุดท้ายคนพวกนี้แม่งก็แบบแม่งทำเน่าหลายวันแม่งไม่เข็ดไม่หลาบดีไม่ดีแม่ง เดี๋ยวก็มาคุณผู้ชม ยังมีอีกซอยนะจริงๆมีอีกซอยข้างหลังใช่ไหมทางวิ่งออกไปถนนหลวง
กูไปวิ่งหมดมาหมดแล้วตรงนี้ขยะเยอะ
ใช่ ใช่ไหมแถวนี้
วิ่งซอยเลย
คือแต่ก่อนภายในเวลาแค่ปีเดียวคุณผู้ชมไม่ถึงปีครึ่งปีนะมาจากไหนไม่รู้นะครับเยอะชิบหายเลยเนี่ยเน่าๆอย่างนี้ แม่งไม่ไหวจริงว่ะ แถวบ้านคุณผู้ชมเป็นไหมเออมีชักโครกมีอะไรด้วยแถวบ้านคุณผู้ชมเป็นไงไหมฮะแบบที่ว่างๆมึงชอบมาทิ้งขยะมันเป็นบ้าอะไรกันวะอันนี้ยกตัวอย่างที่คนอันนี้คือที่ของคนที่แบบมาดูแลมั้งนะครับคือปกติมันเป็นแบบนี้มาก่อนเว้ยเป็นแบบนี้ปั๊บ แล้วสักพักก็เป็นแบบเมื่อกี้แล้วก็เน่ากันไปหมดนะครับเนี่ยจริงๆมันเป็นแบบข้างหน้าเนี่ยก็เป็นธรรมชาติอ่ะคุณผู้ชมเข้าใจป่ะนะครับกรุงเทพมันโหยหาธรรมชาติเว้ยมันไม่เหมือนต่างจังหวัดที่แบบป่าไม้ยังมีอยู่นะกรุงเทพนี่แม่งหายากคือบ้านผมแม่งอยู่แบบไกลมากนะครับไม่ได้อยู่กลางเมืองอะไรอย่างงี้นะฮะเนี่ยซูมไปก็บ้านตัวเองแล้วเนี่ยยังไม่เสร็จเลยเนี่ย นะฮะฝนลงช่วงนี้ฉาบไม่ได้แล้วนี่อะไรเนี่ย <laughs> อาหารอันตราย ใครมา cooking station ตรงนี้วะ นะครับโอ้โห โอเคครับหลังจากที่เอ่อผ่านจากเหตุการณ์ที่บูมออกมาวิ่งเนี่ยประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับก็ตอนนี้นะครับเริ่มมีหน่วยงานมาจัดการวางที่กั้นนะครับแบบ เอ่อแบบชั่วคราวนะครับแต่ถามว่าคนแถวนี้เนี่ยยังทิ้งขยะกันอยู่ไหม ก็ตามสภาพครับคุณผู้ชมครับ คือมันมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับแล้วก็แบบโอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอดทำไมชาวบ้านแถวนี้มันถึงแบบ เอ่อทำแบบนี้วะคือมันเหม็นมากคุณผู้ชมเข้าใจปะ นะครับอย่างแรกเลยคือฝนมันตก นะครับพอฝนมันตกปั๊บมันลนขยะขยะปั๊บมันเหม็น แล้วขยะที่มาทิ้งแต่ละอันเนี่ยมันมีทั้งขยะแห้งแล้วก็ขยะสดนะครับคุณผู้ชมดูสภาพดิ เนี่ยอันนี้ขออนุญาตถ่ายบ้านคุณพี่นะฮะไม่รู้ว่าคุณพี่เป็นเจ้าของเป็นใครนะครับแต่บ้านหรูมาก นะพอบ้านหรูปั๊บ กลิ่นเข้านะครับกลิ่นนี่ลอยไปถึงบ้านผมเลยนะไกลมากนะครับบ้านตรงนี้คงไม่เหลือนะครับก็ดูสภาพแบบตื่นมาไม่อยากจะมองหลังบ้านตัวเองด้วยซ้ำนะครับเป็นอะไรที่แบบน่าหดหู่คุณผู้ชมเข้าใจปะ เนี่ยคือมันเพิ่มมาเยอะมากเลยนะครับคุณผู้ชมเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะ นะครับ เนี่ยผมจะถ่ายให้ดู น้ำมันก็เน่าชิบหายเลย นะครับ เนี่ยเห็นไหม น้ำขัง นี่คือระหว่างที่แบบเนี่ยผมถ่ายอยู่เนี่ยทางซ้ายก็มีรถเอาขยะมาทิ้งอีกนะครับแต่ว่าเขาก็ยืนมองผมอยู่ นะครับไม่รู้ว่า ยืนมองทำไมก็คือเอาขยะมาทิ้งเพิ่มนะครับ What What the fuck? อ่ะเห็นไหมต่อหน้าต่อตาเลยนะครับ คือเจ้าของที่เนี่ยเขาก็มาดูนะครับเขาอยู่แถวนี้แหละแล้วเขาเขามาดูแล้วล่าสุดคือเดี๋ยวคุณผู้ชมเห็นนะครับ เขาก็เรียกเขตมานะครับแล้วก็เขตก็เหมือนกับกั้นที่ให้นะครับแล้วก็ทำความสะอาดคร่าวๆไปแล้วคือมันก็ลดไปเยอะนะครับตอนแรก นะครับแต่พอผ่านมาหนึ่งอาทิตย์เนี่ย ตอนแรกมันลดไปแล้วนะครับแล้วผมว่าจะมาถ่ายแต่ว่าฝนมันตกพายุมันเข้านะครับกลับกลายเป็นว่าตอนนี้แม่งเยอะกว่าเดิมนะครับคือแบบอะไรเนี่ย นะครับกลายเป็นซอยแบบซอยขยะนะครับทั้งที่แต่ก่อนเนี่ยตรงนี้มันเป็นซอยไว้สำหรับวิ่งไว้คุณผู้ชมเดินไปจ่ายตลาดนะครับแล้วก็วิ่งตอนเย็นนะครับกับตอนเช้านะครับกลับกลายเป็นว่าซอยนี้มันวิ่งไม่ได้นะครับเป็นเพราะว่ามันเหม็นมากนะครับดูคุณผู้ชมดูแบบสังเกตบ้านแถวนี้ได้เลยเขาไม่เปิดหน้าต่างมาเลยนะครับเขาไม่เปิดรับลมเลยนะเพราะมันเหม็นนะครับเนี่ยผมก็มายืนถ่ายนะครับแล้วก็เมื่อกี้ก็แบบทิ้งกันต่อหน้าต่อตานะครับขยะอะไรก็ไม่รู้นะครับทั้งขยะสดขยะแห้งอาเศษอาหารบ้าบอคอแตกอะไรไม่รู้เน่าไปหมดเลยนะครับโอ้โหกลับกลายว่าตอนนี้ก็กลายเป็นซุปเปอร์ซอยขยะโดยสมบูรณ์แบบแล้วนะครับนะสำหรับซอยบ้านผมนะครับเป็นอะไรที่ทุเรศทุลังทุเรียนเงาะลำใหญ่มากนะครับนะ ไม่รู้ว่าบ้านคุณผู้ชมมีแบบนี้ไหมนะครับแต่ผมเชื่อว่าบางบ้านมีนะนะครับที่แบบจากบ้านวิวดีๆนะครับคือตอนเนี้ย มันกลายเป็นวิวขยะ ก็คือรั้วที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือตรงเนี้ยก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีป้ายแบบนี้ติดตั้งเอาไว้ก็คือประกาศห้ามทิ้งขยะและเศษวัสดุบริเวณนี้อะไรประมาณนี้นะครับฝ่าฝืนปรับ ก็คือ มีคนทำไว้ก็คือเขตทำไว้นะครับแล้วสุดท้ายคือโดนคนแถวนั้นนะครับทำลายทิ้งนะครับคือทำลายทิ้งเลยนะก็คือคุณผู้ชมจะเห็นรั้วพวกเนี้ยนะครับแนวรั้วพวกเนี้ยมันมีป้ายแบบนี้ปัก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 ไว้แล้วก็ทำลายทิ้งแล้วก็ทิ้งเหมือนเดิมนะครับก็คือตรงเนี้ยยังเหลือรอดนะครับเป็นเพราะว่าเออมันมีคนพลุกพล่านเข้าใจไหมครับมันมีคนพลุกพล่านมากนะครับตรงนี้นะครับแต่ว่าไอ้ตรงที่เราถ่ายเมื่อกี้ นะครับมันเป็นไม่ค่อยเป็นเป็นซอยแบบซอยคนแบบคนอยู่อ่ะนะครับมันก็เลย เอ่อคนไปมาน้อยนะครับมันก็เลยทำลายทิ้งนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับในคลิปบนซอยขยะนะครับคือไม่ใช่มีแค่บ้านขยะแล้วนี่แม่งทั้งซอยแล้วครับก็ คือจุดประสงค์ที่แบบตั้งชื่อว่าบ้านขยะเป็นเพราะว่าแต่ก่อนบ้านเนี่ยมันเคยรกมากนะครับจากเจ้าของเก่านะครับคือแบบ มันสุดยอดแห่งความรกเลยถ้าใครตามผมมานานๆมากนะครับก็คือตอนนี้นะครับบ้านเราสะอาดละคือเราตั้งชื่อแบบให้มันสวนทางกับบ้านก็คือบ้านสะอาดแต่เราไม่ตั้งว่าบ้านสะอาดเราตั้งว่าบ้านขยะเหมือนเดิมนะครับแต่ว่า <laughs> ปัญหาที่ตามมาตอนนี้คือแม่งซอยแม่งขยะมากนะครับจริงๆคือจะมีจะมีที่กลางซอยตัวนี้เองด้วยนะครับที่แบบ อยู่ๆก็มีขยะอะไรไม่รู้มาทิ้งนะครับก็งง นะครับแล้วก็ซอยนั้นก็พินาศไปแล้วนะครับแบบ เทศบาลเขตอะไรมาตั้ง ล้อมไม่ให้ทิ้งขยะแล้วก็ปักป้ายแม่งคว่ำป้ายทิ้งแม่งทำลายรั้วนู่นนี่นั่นนะครับเถื่อนมากนะครับเรียกได้ว่าแบบชาวบ้านแถวนี้แม่งโห คือถ้าตำรวจไม่ลงก็คงไม่ไม่หยุดนะครับประมาณนั้นมันต้องโดนปรับกันกันบ้างสักครั้งอะไรประมาณเนี้ยนะครับไม่ฉะนั้นก็แบบมันก็จะกลายเป็นซอยที่แบบส่งกลิ่นเหม็นเพราะว่า เออมันที่มันเหม็นมากๆนะครับคุณผู้ชมครับเป็นเพราะว่าข้างหน้านู้นสุดซอยเลยมันเป็นตลาดสด คุณผู้ชมเก็ตไหมมันเป็นตลาดสด แล้วพอคนซื้อตลาดสดหรือว่าแบบตอนเคลียร์นู่นนี่นั่นขยะแบบเรียบร้อยแล้วมันก็เดินเอามาทิ้งเอาของสดมาทิ้งอ่ะมันก็เลยเน่านะครับก็เลยมีเศษอาหารมีนู่นมีนี่มีนั่นกลิ่นก็เลยโชยมาถึงนี่เลยนะครับ <laughs> คือมันโชยมาจริงๆนะครับโชยมาถึงนี่เลยนะครับวันนี้ฝนตกแล้วแบบฝนหยุดเมื่อไหร่เนี่ยแล้วลมแรงๆมาเมื่อไหร่นึงหืมกลิ่นนี่สุดๆจริงๆนะครับก็โอเคครับสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ก็หวังว่าจะได้รับการปรับปรุง จาก จริงๆคือจากเทศบาลเอ้ยจากเขตเขาก็มาช่วยแล้วนะ <laughs> คือมันต้องปรับที่ตัวคนเลยเว้ยนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงตั้งเมื่อไหร่นะครับสำหรับวันนี้ เนี่ยมาถ่ายคุณผู้ชมดูนะครับว่าเออบ้านผมแม่ง ไม่ <laughs> ใช่แค่บ้านขยะละแม่งขยะทั้งซอยเลยนะครับ <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ครับขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับบ๊ายบายครับขอบคุณครับ